รพันธ์
โอ้
มาแล้วครับอังกฤษครับ
โอ้โหนี่มาแล้วครับฮัลโหลฮัลโหล
รายที่สองครับทีมงานพัฒนพันธ์ครับ
โอ้โหนี่ action action นี่
ในโอกาสนี้เรียนเชิญฝ่ายจัดทุกท่านเลยครับ
action สวยงาม
ท่านสปตนพดลนะครับบนเวทีด้วย ทางด้านรองนันทฉัตรนรศรีวรพัฒน์อินแปลงชานรงค์ลายสดนะครับเรียนเชิญครับท่าน ดวงสายไทยเรียนเชิญบนเวทีครับได้ถ่ายรูปร่วมนะครับอยู่ในทีมงานฝ่ายจัดของศึกวันนี้นะครับ ศึก งานจดหมายลูกนิมิตของบริษัทวัดเชื้อเพลิงครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับทีมงานฝ่ายจัดเชิญครับ ได้ถ่ายรูปร่วมครับ โดยอาจารย์มานิตก็เป็นตากล้องด้วยครับ ทุกท่านเลยครับอะไรครับคนละพวงครับ ทุกท่านครับได้คนละพวง นะครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับทีมงานฝ่ายจัดมอบมาลัยให้กับ นักมวยหนุ่มสยามกับซุปเปอร์นิกเลยครับคนละพวงครับ ก็ทุกท่านนั่นแหละครับ มอบเสร็จก็ยืนขนาบข้างนักมวยเลยครับนักมวยก็การมวย ซุปเปอร์นิกก็การมวยด้วย เดี๋ยวจะนำภาพตรงนี้ไปจัดกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิงต่อไป เรียนเชิญครับท่านสปตครับนพดลอาหารครับผู้ที่จะเป็นนายกต่อจากปตเชื้อเพลิงเนี่ยครับคนนี้ครับ ก็ดูแลท่านไว้ครับในทีมงานฝ่ายจัดนะครับขนาบข้างครับ นี่ครับถ่ายรูปร่วมนำรูปไปจัดกิจกรรม นี่คือทีมงานฝ่ายจัดชุดใหญ่พี่น้องครับเสียงปรบมือดังๆทั้งผู้ให้และผู้รับครับคู่ปิดท้ายผู้สุดแขกแดงหนุ่มสยามสิบพนมทองน้ำเงินซุปเปอร์นิกเกียรติพัฒนพันธ์ เอาอีกหนึ่งคู่ ก็ฐานะของผู้หลักผู้ใหญ่เลยครับที่ดูแลกันตรงนี้ครับ เสริมหนึ่งคู่มาขึ้นเวทีเลยครับมาที่เก้าอี้เลยครับ
ขอบคุณ
จากท่านรองครับจาก ท่านรองวรพัฒน์นะครับอินแปลงครับจัดหนึ่งคู่ครับ
ขอบคุณคณะเจ้าภาพนะผู้จัดนะขอบคุณมากครับ วันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมเพรียง หนึ่งเอกครับเราได้เห็นแล้วครับ ทางหนุ่มสยามเตี้ยกว่า เป็นมวยจากประเทศไทยครับลูกหลานในขนมต้ม นี่ครับทีมงานของพนมทอง ทีมงานของทนายเอ ทีมงานของกาสีเสกครับวันนี้ทางแดง หนุ่มสยามสิทธิ์พนมทองครับ ส่วนซุปเปอร์นิกก็มวยจากอังกฤษนะครับซ้อมอยู่ที่เกียรติวัฒนพันธ์ อยู่กับเด่นในเอกวิทย์เช่นกันนะครับค่ายมวย ของท่านผู้ใหญ่ นี่ครับทีมงานเกียรติวัฒนพันธ์จาก เมือง ดอกบัวอุบลราชธานี ก็มีคุณพัฒนพันธ์ใจเพียรผู้จัดการ เด่นในเอกวิทย์เทรนเนอร์ด้วยครับสอนชาวต่างชาติมาฝึกมาเรียนที่ค่ายหลายคนเลยครับทราบว่ามาอยู่หลายปี ทางด้านของ ซุปเปอร์ดิงนั้นก็สามารถที่จะ กินลาบกินก้อยก็ได้ครับกินข้าวเหนียวกินส้มตำครับแซ่บหลายว่างั้น โอ้โห นี่ฮะเป็นความสุดยอดของประเทศไทยครับ ก็มีชาวต่างชาติมาเรียนรู้เรื่องของมวยไทยด้วย
ก็ ครับ ครับ จังหวัดสุรินทร์เองก็ส่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษฟาดไปถึงเชียงใหม่ด้วยนะ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทุกจังหวัดครับด้วยกีฬามวยไทยนี่แหละ
ครับ เรามีไอดอลก็คือบัวขาวบัญชาเมฆครับเป็นคนสุรินทร์ แต่ไปโน่น ไปสร้างนะฮะ ค่ายนะอยู่ที่โน่นเชียงใหม่ครับ เอาละฮะดูการไหว้ครู
นี่ครับ
ธรรมดาสักที่ไหนครับดู
ไม่ธรรมดาแล้วครับไม่ธรรมดาไปกลับที่ 4,000 นะ
ลูกศิษย์ของเด่นดนัย
ครับ
ครับบริกรรมคาถาด้วยครับ นี่ สอดสร้อยมาลา โอ้โหดูครับท่าท่วงท่าอ่อนช้อยเหลือเกิน
ครับ โอ้พนมทองก็นี่ครับศิษย์ทีมงานของทางด้านแดงครับหนุ่มสยามครับ อดีตก็คู่ชกของหนุ่มทิพย์ไงหนุ่มทิพย์น้อย
หนุ่มสยาม
ปประสาทพนมสมัยเดิมอ่ะ
ครั้งสุดท้ายก็ชกกับ มังกรขาวชาวชาติไทยที่ปราสาทนะ
ครับ ครับ
คู่สุดท้ายวันนั้น วันนี้มาเจอกับฝรั่งครับมาเจอกับชาวอังกฤษ สูงยาวเหลือเกิน
โอ้ตอนนี้ครับกำลังใจอาจหาได้จากคนรอบข้าง
ดู
แต่ความเข้มแข็งเราต้องสร้างมันขึ้นเองเด้อ หนุ่มสยามต้องสร้างมันขึ้นเองนะ <laughs> เจอกับชาวต่างชาติที่สูงใหญ่กว่าคิดทำอย่างไรนี่นะครับแก้ปัญหาเอาเอง <laughs> เพราะฉะนั้นก็เหมือนดวงอาทิตย์ดวงตะวันนี่นะครับ ก็เกิดเป็นคนเหตุผลเดียวก็คือต้องสู้นี่แหละ ชีวิตนักมวยก็เป็นแบบนี้
ครับ
หากวันนี้สู้ไม่ไหว ก็ยังมีแสงของวันใหม่เป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อ เพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนเหตุผลเดียวก็ต้องสู้นี่แหละครับ
ครับ สันติสลินก็มีคิวจัดมวยให้ที่ บ้านนาวงตำบล เมืองไผ่รัตนบุรีสุรินทร์ครับวันที่ 4 มีนาคม สันติสลินประกบคู่อีกแล้วครับวันที่
โอ้โห นี่ครับ
4 มีนาคมที่บ้านนาวง ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์คู่มวยรอก่อนครับ 4 มีนาคมสันติสลินประกบคู่มวยอีกแล้วที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ 4 มีนาคม
นี่ครับชีวิตนักมวยครับบนสังเวียนผืนผ้าใบ ก็มีแต่คนบอกให้เราสู้มีแต่คนบอกให้เราอดทน และมีสักกี่คนที่ถามเราว่าไหวไหม พอยก3ยก4ไม่มีต้องสู้ต้องอดทนเท่านั้นนะครับชีวิตบนผืนผ้าใบครับสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับก็จะเป็นลักษณะนี้แดงก็ประเทศไทยน้ำเงินก็ประเทศอังกฤษ มาดูครับ
ครับกรรมการกับนักมวยคนละไซส์เลยนะครับ
ครับ
คนละไซส์เลย
วีรพงษ์คงทนครับ
สูงยาวเหลือเกิน ดูกันเลยครับ
ยกที่หนึ่ง
ทางด้านแดงนี่ก็เตี้ยสั้นแต่ล่ำ น้ำเงินนี่ก็ นะฮะสูงแต่บาง มาดูครับเรื่องของศิลปะอาวุธแม่ไม้มวยไทยก็น่าจะอยู่ที่แดงแต่เรียกว่าน้ำเงินนี่เขาฝึก เขาเรียนรู้มวยไทยโดยตรงเลยครับ
มวยคู่ต่อไปครับเอามานั่งรอที่เก้าอี้เลยครับ มานั่งรอครับยังมีคู่หนึ่งนะพี่น้องนะ ทั้งแดงแล้วก็น้ำเงินครับ
ดูคู่นี้จะชกยังไงครับจะจบแบบไหน อาจจะไม่ครบยกก็ได้ครับเป็นไปได้หมดครับ ทางด้านมาร์ตินนี่ก็ไปแล้วตอนนี้ก็มาดูไอ้เจ้าซุปเปอร์นิก ว่าจะยังไงจะสามารถนะฮะ <laughs> แก้ตัวแก้มือให้นะฮะคู่หน้าให้กับมาร์ตินได้ไหมครับเป็นชาวอังกฤษด้วยกัน อังกฤษด้วยกัน มวยเสริมมาเลยครับมวยเสริม ถ้าแต่งตัวเสร็จมาเลยมาเลยครับมาเลย คนนี้เดี๋ยวมีนับมีน็อก มีน็อกมีนับมีหลับ เราก็จะได้ขึ้นทันเวลา เอา ทางด้านของหนุ่มสยามนี่ต้องคิดหนักหน่อยครับ ต้องคิดหนักหน่อยครับ เอาเตะขาพับไว้หนุ่มสยาม เอาละเอาละ ทางด้านของไอ้นิกสปนิกก็ยังครับยังไม่กล้าบุมบาม ไม่กล้าเหมือนกันครับ ระวังกันทีเดียวสปนิก หมัดเอา ชกขวาหมัด1-2ครับ ใช้หมัดแล้วครับตอนนี้ สมนิกเตะแล้วเนี่ยสับแข้งขามาแล้ว เตะที่ลำตัว ลากมาก่อนครับ หนุ่มสยาม มีหมัดขวา ฮุกขวาลำตัว เอาละ เฮ้ยเตะเขาแต่ล้มเองจังหวะมันไม่ให้ครับแหม ไม่ได้ดูอะไรครับเตะเขาล้มเอง เป็นส่วนหนึ่งของงาน ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญ มีความสุขในโอกาสที่จะถึงปีใหม่ก็ขอให้โชคดี ดังที่ท่านนึกดังที่ท่านฝันดังที่ท่านมีความปรารถนาต้องการ อะไรก็ได้แบบนั้นก็แล้วกัน นักมวยก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในวิชาชีพกรรมการก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
ครับ
เวทีก็ขอให้มีงานเยอะๆท่านนายกก็ขอให้นะร่ำรวยกันแล้วกันนะท่านนายก
ครับ ครับ
ท่านรองนายกด้วย
สมัยหน้ามีคนใหม่สู้แล้วนะ
ก็
รอนี่ครับ
ครับก็แล้วแต่
ทีมงานเครือข่ายนั่นแหละครับ
ท่าน
มุมแดงครับ มุมน้ำเงินครับมาเลยครับ
เร็วครับเร็วเลยครับ เร็วเลยคู่มวยเสริม เอาละยังไงดี
ไหนน้ำเงินน่ะจะมาขนาดปรีเนี่ยมารอที่เก้าอี้เลย
หนุ่มเสียงยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ครับ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวยังไม่ปล่อยของเต็มที่ สมัยนี้ก็อาศัยสูงยาวช่วงชกยาว ผู้ใหญ่วิริศผู้ใหญ่วิริศ นักมวยไม่มีใครจับครับ
น้ำเงินยังไม่มีกระจับหากระจับให้หน่อย
เจ้าผู้ใหญ่ครับ
เอาใจสนามนะ
หากระจับให้หน่อย
เอาใจสนามนะ
ยัง
กระจับกระจับ
ยืมใครไม่มี หาไม่ได้ครับว่างั้น
ทำได้ทำน็อกได้น็อกบนเวทีก็เช่นกันครับ
เอาละเอาละมีโอกาส
ทำได้ทำเลยครับใกล้ๆแล้วก็ออกอาวุธครับ
มีโอกาส เอาเตะขา
กลายเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กเล่นยางแล้วครับ
ต่อยหมัดแล้วเตะขา
เล่นยางแล้วครับ
ต่อยท้องแล้วเตะขา
โอ้ยางแฟบไม่แฟบเนี่ยครับซุปเปอร์นิก
สูต รของหนุ่มสยาม มีต่อยท้องแล้วเตะขา
ยางอีกแล้วครับ
ต่อยบน แต่บนหน้าเอา
โอ้โห
เดิมพันอีกหนึ่งกองที่คอฮะน้ำเงินนี่
ยางอีกแล้วครับ
เอาละเอาละเอาละไงดีเอาไงดี
ดูครับ
สวัสดีโดนอ้าวโดนเตะ
มีศอกศอกแจบด้วยซุปเปอร์นิกโอ้
ยังต่อยไม่ดีครับ เอา โดนเตะขาแล้วครับขาตั้งแล้วครับ
ดูครับ มียางกับศอก
เอาละ สวัสดี เดินถีบ หนุ่มสยามยังไงดีต่อย
โอ้เป้าใหญ่เลยครับหน้าท้อง
ฮุกขามาแล้ว ต่อยท้องต่อยท้องเตะหน้าโอ้ยเตะขาบ่อยๆครับ
โอ้ เดี้ยงไม่เดี้ยงครับ
ขามันแหมมัน
จบครับ
เตะต่อยครับ กดแขน ล็อกคอ กดคอกดแขนแทงได้ไหม ยังไม่มีจังหวะโอ้แทงซ้ายโอ้ย เย็บซ้ายเดินเดินเดินเตะ สวัสดี หนุ่มสยาม ยังโต้ไม่ได้ครับ
โอ้ หมดยกครับโอ้ไม่ต้องคีบก็ตีติด้เลย
โอ ย ท่านผู้ใหญ่วินิตเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ก็บอกเอาใจช่วยเชียร์
โอ้
เอาใจช่วยเชียร์ไปไหนเนาะเนี่ย ใจจดใจจ่อกัน
สรุปแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่าท่านผู้ใหญ่ไม่มีนะแล้วแต่ชะตากรรมของนักมวยแล้วกันแต่กองผ้าป่ามีอยู่ 4,000 นะคู่นี้นะ
กองกลางฮะ
กองกลางโอ้
เอา ออกแล้ว
ศอกกันเลยครับ
หนุ่มสยาม
ยกที่ 3
ตี สวัสดีตี ตีตีเข่าตีเข่ามัดมัดมัดหนุ่มสยามยังไงดี
โอ้
ขาขาขา เป็นไงกรรมการต้องนับแล้วโอ้ยโดนอะไรครับนี่ โอ้โห
ต้องนับ8ครับยก 3นับให้1นับซุปเปอร์นิก
เอา โอ้โห เสียของครับเนี่ยโดนนับก่อนนะหนุ่มสยามทำมาดีๆ เอาละ เอาละ ต้องศอกต้องแลกครับ ต้องแลกเอายังไงเอ่ยสวัสดีเตะ
โอ้
สูงยาวหมัด 1 2โดนเตะได้กระทุ้งเข่าเสียบเอา ต่อย 1 2ไม่โดนเดินเดินนะเดินสองหมัด 1 2โดนเตะเอาต่อยคืน จับล็อกล็อกมา
โอ้โห
โอกาสตีเอาศอกโอ้ยสูงยาวครับแม่เอาน็อกไม่น็อกเดี๋ยวดู
นี่ครับ
โอ้โห
มันต้องตีเขาตีติดครับซุปเปอร์นิก
ใจ หายใจคว่ำเลยครับเสียบเสียบ
โอ้ ย่อท้อหรือเปล่าโอ้
เสียบ เอามาเสียบไป
หมัดสองศอกครับ
โอ้ยศอกฤาษีฤาษี
โอ้โห
ฤาษีหมดยาฤาษีหมดยาแล้ว โอ้โหเดินนะสวัสดีหนุ่มสยามต่อยไม่โดนเตะซ้าย
แทงสิครับ
เอามาหัวใจอยากจะตัดแล้วสวัสดีเดินขยมนะขยมศอก ศอก ศอกเอาแรกศอกแรกศอกตี
โอ้
ล็อกแขนตี เดียวกดคอมา ล็อกแขนไล่แขน ขึ้นคอได้ไหมสวัสดีแทง
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้แทงขาแหลมเหลือเกินแหลมเหลือเกินแหลมเหลือเกิน
แหลม แหลมด้วยครับโอ้ดูครับ ดูขวา
แทง
ซ้าย
โอ้ยศอกศอกศอก เอา
นี่ครับ
เอาเอา
โอ้
โอ้ยแหลมเยอะเหลือเกินครับ
โอ้ จบแล้วครับ
จบแล้วครับจบแล้ว
อย่างนี้จบครับ
โอ้โห
มันยังไม่ ก็จับครับ
โอ้ยหนุ่มแสน้
โอ
โดนครับโดนโอ้โดนเยอะเลยครับ
ไหนน้ำเงินน่ะ
มา นักมวย ได้กระจับยังครับนักมวยที่แสนมา
นี่ครับเป็นการชนะน็อกครับจากประเทศอังกฤษ
โอ้ ยังไม่มีกระจับอีกครับ
ครับคู่ที่แล้วเพชรพนมทองนกอังกฤษคู่นี้อังกฤษนกค่ายเพชรพนมทองคืนครับ
ทำไงดี เจ้ากันเจ้ากันเจ้ากัน
เจ้ากันครับ
เจ้ากันไปครับ
โอ
โอ้
้
หนุ่มเสียบอกว่าใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าเธอไม่เคยเจอมาก่อนใหญ่อย่างเธอ
โอ้ นักชกสองโทรเล้ขนี่หว่า
โอ วันนี้มันยาวเหลือเกินนะหนุ่มซุปเปอร์ดิ
มาใหญ่มายาวเว้ยเฮ้ย
ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับโอ้หนุ่มเสียมนี่เจาะเลยครับ
ไม่เป็นไร
รถอีกข้างเลยครับ
โอ้
รถ